ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอันดาลูกแก้วอะตอมเมอร์ซิเดสครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วเหงื่อยังไม่หายอะไรมากันอีกแล้ว อ่ะรับไมค์คนละไมค์เลยจ้า
คือกลับมาใหม่แบบทันท่วงที
กลับมาใหม่นะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแฟนๆขี้ห่วงอ่ะ
เนี่ยหลายความรู้สึกในอารมณ์มากไอ้ตอนเนี้ย
นี่ <laughs> ค่ะ
เอาล่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกคนอีกครั้งครับ
สวัสดีค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
่ะ
สำหรับคนที่รู้จักสาวๆแล้วยินดีด้วยที่คุณรู้จักเขามากขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเดินผ่านไปผ่านมาใน centralwOrld ถ้าเราพูดเป็นความเป็นจริงเรารู้สึกว่าวันนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเอ๊ะสาวๆสี่คนนี้คือใครนะครับยังไม่รู้จักสี่คนนี้เลยนะครับแนะนำตัวเองอีกครั้งครับเรียงไปเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันดานะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะเมอร์ซิเดสค่ะ
สวัสดีค่ะอะตอมค่ะ
พวกคุณนี่มันโคตรน่ารักจริงๆเลยจริงๆนะเวลาผมสัมภาษณ์ศิลปินนะครับแล้วแล้วแฟนคลับที่แบบส่งเสียงแบบนี้เนาะ ญาติก็ไม่ใช่เอาพูดกันตรงๆเนาะแต่เขาทุ่มเทความรักให้กับสี่ส
ค่ะ
อ๋อ
ตาร์บนเวทีแบบ อย่างสุดยอดอ่ะผมรู้สึกดีใจแทนพวกคุณจริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆอืมเพราะฉะนั้นวันนี้จะมา talk กันแน่นอนมันจะเป็น
ได้ค่ะ
mini section ที่อาจจะไม่ขนาด Deep Talk แต่สามารถเล่าสิ่งที่อยู่ในใจแบบ Deep Talk ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วมีโอกาสเราอาจจะได้ Deep Talk กันมากกว่านี้
โอ้
แบบหนักๆแบบหนักๆก่อนอื่นแน่นอนว่าความฝันที่หลายๆคนพูดบนเวทีแล้วว่าความฝันในการศิลปินมันอยู่ในหัวใจของทุกคนมาตั้งแต่เด็กๆเนาะเพราะฉะนั้นผมอยากรู้นิดนึงว่า
ได้เลยค่ะ
พลังหรือจุดสารตั้งต้นอันไหนอะที่มัน kick start ความฝันในการเป็นศิลปินให้กับพวกคุณทั้งสี่คนฮะอ่ะไล่ไปทีละคนเลยครับจุด kick start ของการเป็นศิลปินบางคนอาจจะเป็นการเห็นไอดอลบางคนบางคนอาจจะเป็นแบบการรู้จักตัวตนจากบางสิ่งฮะของทั้งสี่คนคือเรื่องอะไรอะ
ของหนูจริงๆ น่าจะเป็นที่หนูแบบว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กค่ะ แต่ว่า หนูอะแบบไม่ถนัดเต้น แล้วคราวนี้คือหนูได้ไปดูเออเป็น เคป๊อป
ครับผม
ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ คือหนูอะรู้สึกว่าแบบคือเขาเก่งมากเลย แล้วหนูก็อยากจะเป็นคนที่ไปยืนอยู่ตรงแบบบนเวที แล้วก็แบบ โชว์ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็คือแบบว่าเหมือนมีความสุขไปด้วยกันแจกความสุขไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อันนั้นเหมือนจะเป็นจุดสตาร์ทที่ทำให้หนูแบบ เอออยากจะลองทำด้านนี้ค่ะ
แล้วจุดสตาร์ทนั้นก็พาเรามา stop ตรงนี้เพื่อจะไปต่อจริงๆนะเนี่ย
ค่ะ จริงๆก็เหมือนว่าจริงๆหนูเองก็มีแบบหลายๆจุดที่แบบอ่ะเราก็ยื่นออดิชั่นบ้างส่ง cast อะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
ครับ
มันก็มีตอนที่ไม่ได้ด้วย แต่ว่าคือเหมือน คือเราไม่ได้แบบว่ายอมแพ้คือตอนที่เราไม่ได้เราอาจจะเสียใจก็จริงค่ะ แต่ว่าเหมือนพอเราได้แบบกลับมาทบทวนตัวเองเราอ่ะยังไงสุดท้ายความฝันเรา goal เราก็คือยังอยากทำตรงนี้อยู่เราก็อ่ะฮึบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมคือภาพฝันมันชัดเจน
ค่ะ
จนหยุดไม่ได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปจุดสตาร์ทที่สอง
ค่ะ จุดสตาร์ทของลูกแก้วนะคะ ก็เป็นเหมือนเด็กธรรมดาคนหนึ่งทั่วไปค่ะ ที่แบบว่าชอบร้องเพลงชอบทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราทำแล้วมันมีความสุขแบบ happy มาก มันก็เลยเป็นแบบว่าเหมือนเก็บ skill
ครับผม
ค่ะ จนวันหนึ่งอะค่ะ เราได้โอกาสจากค่าย Star Hunter ค่ะ แล้วประจวบที่ว่าเหมือนเราเก็บเกี่ยวมาแล้ว มันคือสิ่งที่เราชอบเลย แล้วเราเจอบ้านนี้บ้านที่อบอุ่น แล้วเราก็เลยได้โอกาสมาทำหลายอย่างค่ะ จากแบบน่าจะเป็นการที่รู้รู้ตัวเองว่าชอบอะไร แล้วก็ทำมันอย่างมีความสุขตั้งใจทำให้ผลงานมันดี แล้วพอโอกาสมาถึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ทำหลาย ๆ อย่างค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นบ้าน Star Hunter ค่ะ
การเตรียมความพร้อมกับการรับโอกาสก็เลยสำคัญใช่ไหมต้องทำตัวเองให้พร้อมเสมอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะส่งต่อไปจุดสตาร์ทที่สามครับ
จุดสตาร์ทของเมอร์นะคะ ก็เริ่มจากการที่เป็นคนชอบไปคอนเสิร์ตมากแต่ว่าไม่เคยร้องไม่เคยเต้นเลยค่ะ
อืม
เป็นติดตามพี่ๆวง K-pop ค่ะ ซึ่งมีวันหนึ่งเราก็ได้ไปคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ค่ะ แล้วเราก็ยืนอยู่ในหลุมคนดูเนี่ยแหละค่ะ อยู่ฝั่งซ้าย
ครับผม
เราก็มองขึ้นไปบนเวทีแล้วเราก็คิดว่า เฮ้ย ถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นบ้างอ่ะ มันจะมีความรู้สึกยังไงนะ
ผมเชื่อว่านี่เป็นฝันเดียวกับหลายๆทุกคนบนนี้การอยู่ใน
ใช่ค่ะ
Impact Arena
ด้วยประโยคนั้นก็เลยทำให้ตัวเองมาอยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ
สุดยอดครับอ่ะจุดสตาร์ทที่สี่ครับ
ค่ะจุดสตาร์ทของอะตอมนะคะ จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเพื่อนหลายๆคนในคอสมอสแล้วก็มือมากเลยค่ะ คือของตอมเนี่ยจริงๆเราเป็นคนที่ คือถามว่าชอบร้องชอบเต้นไหมชอบ แต่ว่าไม่ได้กล้าทำให้ใครดู
ครับ
ค่ะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็คือเอ่อไปงานจับมือไอดอลที่ตัวเองชอบ
ครับ
แล้วพี่เขาก็แบบเฮ้ยทำไมไม่ลองมาออดิชั่นล่ะ
อ่า
แล้วเราก็คือทำอะไรไม่เป็นเลยอะแต่ว่าเออได้ค่ะไปไปไป
อ่า
แบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็จุดเริ่มต้นก็คืออยู่ตรงนั้น แล้วก็พอเข้ามาทำแล้วก็ก็ชอบก็แบบสนุกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำต่อมาเรื่อย
ผมขอถามต่ออีกนิดแล้ววันนี้เมื่อคุณได้เป็นศิลปินแล้วจริงๆครับมันมีน้องๆเนี่ยที่มาบอกความฝันเดียวกับอย่างนี้ไหมว่าหนูอยากเป็นอย่างเงี้ยมีน้องๆมาคุยกับคุณบ้างไหม
ๆมีค่ะมี คือคืออย่างเราอย่างเงี้ยเราเริ่มต้นมาจากที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งอะไรเลย แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย เราเลยบอกน้องไปว่า ถ้าแค่อยากจะลองอ่ะก็ลองกระโดดลงมาลองก่อน
อืม
อืมไม่ต้องคิดอะไรมากกระโดดลงมาลองก่อนแล้วสุดท้ายอ่ะเราอาจจะเจออะไรที่เราชอบโดยที่เราไม่ได้รู้มาก่อนก็ได้ว่าเราอาจจะชอบสิ่งเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
ข้อความนี้อยู่ใน X แล้วนะเรียบร้อยแล้ว real time ขึ้นไปแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขึ้นไปแล้วเอาแน่นอนครับในในเส้นทางเนี่ยของการเป็นศิลปินเนี่ยหลายคนจะคิดว่ามันสวยงามมันแบบโอ้โหอยู่ในสปอตไลท์แสงไฟมีแต่ความสุขมีแต่แบบแฟนๆคลับมาคอยต้อนรับเราแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีความท้อความเหนื่อยแน่นอนครับเลยอยากรู้ว่าทั้งสี่คนเนี่ยเคยมีช่วงเวลาที่แบบมันเป็นอุปสรรคและความท้อแท้ ของตัวเองยังไงบ้างและก้าวผ่านมันได้อย่างไร ความท้อแท้อุปสรรคในที่นี้บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตก็ได้นะ แต่มันเป็นจุดที่ทำให้เราแบบต้องถามตัวเองว่าแบบเฮ้ยไหวไหมใช่หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนมี moment แบบนั้นหรือเปล่า และถ้ามีฮะเราใช้ก้อนความคิดแบบไหนในการก้าวผ่านมันไปได้ครับอืมไปเรียงเหมือนเดิมเลย
ค่ะก่อนอื่นคือจริงๆหนูหนูยอมรับว่าคือหนูมีจุดที่แบบว่าอ่ะมันท้อหรือมันแบบ เรารู้สึกว่าเออตรงนี้ยากจังเลยมันแบบทำเราน่าจะทำไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือหนูอะโชคดีที่หนูแบบมีคนรอบข้างที่ดีมีพี่ๆแฟนคลับมีค่าย Star Hunter แล้วก็มีแบบ partner แล้วก็เพื่อนๆที่ดีที่แบบว่าคอย
ครับผม
cheer up กันไม่ว่าคือต้องยอมรับว่าตรงนี้มันจริงๆใหม่มากสำหรับหนูเหมือนกันค่ะแบบ
ครับผม
แสดงซีรีส์ด้วยแล้วก็แบบทำงานหลายๆอย่าง ก็คือเหมือนจับมือช่วยกันอันไหนที่เราไม่ถนัดเราก็ ขอความรู้
อืมอืมอืม
ขอความช่วยเหลือได้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าโชคดีแล้วก็
อืม
มีความรักจากพี่ๆแฟนคลับที่คอยมอบให้ตลอดคือ
ครับผม
คือเขาแบบว่าสละเวลาสละ คือเหมือนว่าอุทิศอะไรให้หนูเยอะมากความรักของเขาคือแบบทำให้แบบ
เข้าใจ
อยากตื่นขึ้นมาทำงานทุกวันนะคะ
มันเป็นแบบนี้ได้ไหมว่าสมมติเวลาเราเหนื่อยแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เหนื่อยสุดๆเลยอะไรเงี้ยแต่พอมาขึ้นเวทีแล้วเห็นสายตาที่เขาส่งรอยยิ้มมาให้อะมันบูสต์ไหม
boost boost energy สุดๆไหนลองยิ้มสิคะทุกคน
ออนออน
คือเงียบกริบเลย
ออนก็เก่งออนก็เก่งออนก็เก่ง
อืม
อ่ะ
ค่ะ
ต่อไปครับมีไหมของเรา
ค่ะ ขอวลีเด็ดนะคะท้อแต่ไม่ถอย เออไหนเสียงมาแล้ว
เออ
ค่ะ ก็ ก็มีบ้างค่ะ
แป๊บหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
ขอลองได้ไหมขอพูดบ้างท้อแต่ไม่ถอย
เอ้ยเห็นไหม
<laughs> ขอบขอบคุณมากครับ
นี่ ขอบคุณค่ะ คือแฟนๆหนูน่ารักเท่าโลกอยู่แล้ว
ขอโทษที่คาดอ่ะต่อลูก
ก็ จริงๆมันก็มีบ้างค่ะทุกคิดคิดว่าทุกคนก็ต้องน่าจะมีแบบว่าไม่ว่าจะทำงานอะไร
ครับผม
มันก็ต้องมีช่วงที่แบบเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเหมือนพอเราหันไปรอบๆอะค่ะ เราเจออ่ะแฟนๆ เราเจอพี่ๆเพื่อนๆ พี่ๆทีมงานทุกคน เราเจอแบบว่า เอ่อกันละกันอย่างเงี้ยค่ะ เจอครอบครัวเจอกันละกัน กันไหน กันปิ้วปิ้วหรือเปล่า <laughs> หิวอีกแล้ว เนี่ยคือ
ครับผม
เราจะคอยแบบว่าเหมือนคุยเราเราสามารถแบบส่งใจถึงกันได้แล้วรู้สึกว่าแบบเออไม่ว่าจะทำงานอะไรอะค่ะ เราก็จะมีเขามีแฟนๆมีเพื่อนๆพี่ๆ partner อยู่ข้างๆเราเสมออย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะอยู่ข้างๆแฟนๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเหมือนกัน
ครับผม ครับ
รู้สึกว่าตรงเนี้ยค่ะกำลังใจมันสำคัญมากค่ะ
อืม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 เมอร์นะครับเมอร์มีจุดที่แบบเป็นแบบจุดสะดุดหรือจุดที่แบบว่าโอ้ยเหนื่อยจังแบบหรือจุดที่ทำให้เราแบบ
อืม
ไม่หรือไม่เอาดีนะมีไหม
มีเยอะเลยค่ะ
ครับ
<laughs> มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ในการทำตามความฝันนะคะ เราจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้าง แต่ว่ามาด้วยส่วนตัวแล้วโชคดีที่ไปเจอครูที่ดีค่ะ
ครับ
มีวันหนึ่งได้แบบไปเรียนการแสดงแล้วเขาก็เหมือนสอนมาว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ได้แบบมีแค่ตัวเรา reaction เราหรือว่าสิ่งรอบตัวแบบความสุขของตัวเองเล็กๆอะค่ะที่จะทำให้เราเหมือนเดินต่อไปได้ ก็เลยยึดถือคตินั้นมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยิ่งมีได้ทำงานกับเพื่อนๆ ได้มีคนรอบตัวพี่ๆทีมงานที่ดีแฟนคลับที่น่ารักก็เหมือนเป็นการส่งกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือกันเพื่อแบบให้เดินต่อไปเรื่อยๆ
อืมไม่ธรรมดาอ่ะสาวสุดท้ายครับมีไหมจุดสะดุดของเรา
ของตอมก็มีเยอะมากเหมือนกันค่ะ เอาตั้งแต่แรก ๆ เลยที่เราแบบว่าตอนที่ยังร้องก็ไม่เก่งเต้นก็ไม่เก่งแสดงก็ยังไม่ได้ มันจะเป็นจุดที่แบบเพื่อนเขาทำได้กันหมดเลยอะแต่ว่าเราอะยังทำไม่ได้ เราก็เลยต้อง
ครับผม
ใช้เวลาฝึกแล้วก็รู้สึกว่าต้องต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจแบบเยอะมากๆอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีจุดที่แบบคือเพื่อนรับท่าแบบเขาสอนสองแปดเต้นได้เลย เราคือสิบรอบครูก็จะแบบอะตอมนี่อย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโชคดีมากที่เพื่อนทุกคนอะคอยที่จะโอบอ้อมเราไว้ตลอดเวลาว่าแบบอืม
อืมอืมอืม
แล้วก็พอได้เริ่มมาทำการการแสดง เอาจริงๆก็คือน้องเมอร์เก่งกว่าหนู หนูอะรู้สึกว่าน้องเมอร์เก่งกว่าหนู แล้วก็น้องก็จะแบบว่าคอยเอ่อคอยบอกว่าอ่านี่เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเวลาที่เราไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็เลย happy
ไม่ ไม่เป็นน้ำเต็มแก้วมีกันและกัน
มีกันและกันค่ะ
การก้าวต่อไปแล้วก็เติมสิ่งที่ตัวเองขาด
ค่ะ
เนาะนี่คือสิ่งที่พวกคุณเล่าให้เราฟังแล้วชอบมากๆแต่สิ่งต่อไปที่ผมเชื่อว่าแฟนคลับน่าจะชอบมากกว่านะครับก็คืออยู่ในสคริปต์ของผมแล้วซึ่งคุณก็น่าจะเห็นกันบ้างแล้วเช่นเดียวกันนะครับคือเขาอยากถามมาว่าถ้าเปรียบเส้นทางของคู่ของเรานะครับเส้นทางของคู่ของเราคืออันดาลูกแก้วกับอะตอมกับเมอร์นะครับเป็นเพลงครับเป็นบทเพลงคิดว่าการเดินทางของคู่เราเนี่ยเป็นเพลงแนวไหนเพราะอะไรและขอท่าเต้นประกอบได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยคือตื่นเต้นละ
คือกลัวใจตัวเองมากตอนนี้มีแบบเพลงโจโจะขึ้นมาอะค่ะทำยังไงดี
เอาเลย
<laughs> เอ๊ะ
ใครพร้อมก่อนเหมือนอันดาลูกแก้วจะพร้อมแล้ว
ฮะ
อุ้ยเราลองให้เริ่มจากฝั่งนู้นบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาว่าเหมือนเริ่มจากพี่อันดาตลอดเลยอะอ่ะเราเราลอง
เออเอาไหม เอาไหมเอาไหมพร้อมไหม อะตอมกับ
ต้องเป็นคู่ใช่
เออฝั่งนู้น
ใช่ใช่กันโจทย์โจทย์คือถ้าการเดินทางของคู่เราฮะในการทำงานร่วมกันเนี่ยมันเหมือนเพลงเพลงหนึ่งมันน่าจะเป็นเพลงไหนนะครับ
ไหมคะ
ขอเตรียมแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่งคิดกันเมื่อกี้เลยค่ะ <laughs>
ได้สิ มีในใจไหมมีในใจไหมอ่ะคุยปรึกษากันปรึกษากันนิดนึง
เขาหันมาถามหนูว่าท่อนฮุกร้องยังไงนะคะ
เฮ้ยพร้อมไหมใครพร้อมใครพร้อมก่อนได้ไม่เป็นไร เอามาอันดาลูกแก้ว
ค่ะ เรามีบทเพลงหนึ่งจะให้ทุกคนนะคะ
เดี๋ยวนะ ฟังโจทย์ก่อนนะ การเดินทางของคู่เราด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องแบบบรรยายแบบเอ่อเล่นใหญ่นิดนึง
นะ นะ เล่นใหญ่แล้วท่าประกอบพร้อมท่าเต้นนะ
ท่าละ
ใครจะเต้น ใครเต้น
เอ่อ <laughs> แฟนๆเต้นแล้วกัน
เอ อ
แฟนๆเต้นไหมคะ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นอย่างน้อยขอยืนได้ไหมยืน
ได้ค่ะ
อ๋อ
ยืนกันอ่า ยืนโยกได้นิดหน่อย
โอ้โห คือ
พร้อมไหม
อ่ะได้ค่ะ
มาลุยเพลงเอาเอาเพลงอะไรครับ เพลงอะไร
ระหว่างเราค่ะ
หนึ่ง
ได้ค่ะ
ไม่
ไม่ต้องรู้ว่าระหว่างเราเรียกอะไร แค่ตอนนี้เรายังมีกันทุกวันไป มันไม่สำคัญ ว่าเราคบกันในฐานะอะไร แค่วันนี้ฉันแน่ใจว่าพรุ่งนี้ฉันยังมีเธออยู่ข้างกัน
อ่ะขอเสียงปรบมือให้อันดากับลูกแก้วด้วยน่ารักม
ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
คือใหญ่ ใหญ่พอไหมคะ
าก น่ารักมาก
อ่ะ
จบเออ
แล้วเราเริ่มก่อน ฝั่งนี้เอาละ ฝั่งนี้เอาละ
เอาละหนักใจละ
อาอาจจะ
ต้องขอโทษจริง
ตอนนี้
อาจจะเริ่มดู soft ๆแต่จบรัชดาม
ๆค่ะ
คือตอนแรกมันก็ดูเบาๆ
าก เอ อ
เอ่อฝากเพลงพี่มอสพี่แบงค์ด้วยนะคะ <laughs> เพลงนี้พวกหนูใช้บ่อยมาก
ค่ะ
โอ้โหอ่ะอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งเวลาเราใกล้จะหมดแล้วมีคนเร่งผมมา
คือ
เพลงอะไรครับคู่เรา
ขอโทษค่ะ
ตั้งตารอ
เอ
ทะเลสีดำใช่เป็นทะเลสีดำ
อ
โอ
ค่ะ
มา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 
้
เอาล่ะ
แต่ว่าคืออะตอมไม่แน่ใจว่าจำเนื้อได้หรือเปล่า
ทุกคนช่วยกันร้องได้ไหมคะ
เก่งมาก
ส่งกำลังใจให้ด้วยนะ
ทะเลสีดำไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ขอเสียงปรบมือครับ เห็นมองมาแล้ว เห็นส่งสัญญาณมาแล้ว น่ารักมากๆเลย อิ่มใจไหมพวกเรา ฮะ
ข้อข้อต่อไปต้องเป็นแฟนๆ
ผม
มีเพลงอะไรให้เราไหมคะ
เออ ผมก็อยากเอาอีกเหมือนกันครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนคำแล้วกันนะ ผมก็อยากให้ต่อเวลากว่านี้อีกนะครับ คุณส่งอะไรมากันเนี่ย ผมก็อยากจะต่อเวลาให้พวกคุณอีก แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวยังมีแขกรับเชิญคนต่อๆไป แล้วก็เดี๋ยวสาวๆก็จะมีงานกันต่อด้วยนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่า Praew Talk สองพันยี่สิบห้า ได้แรงบันดาลใจดีจากพวกคุณเนาะ การตามล่าหาความฝัน การไม่หยุดแค่เป็นน้ำแก้วเดิม การมีกันและกัน และการกอดคอเพื่อนเสมอนะครับ
ค่ะ
ที่พวกคุณบอกพวกเรามา ขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังให้กับทั้งสี่คนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ